แอนนาสวัสดีสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีกสวยสวย สวัสดีค่ะสวย
จิกจิกจิกสวัสดีครับ
ค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ เมตตานะคะแวะช่องพลายคำเมืองเนาะนะคะ
กลางกลางกลาง
อันนี้ก็คือน้องแอนนานะคะ นี่นะคะ ตาข้างน้องเสียข้างนี้นะคะ นี่นะคะ ตาข้างนี้เสียข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอ่าก็จะมองเป็นขาวๆเนาะนะคะ อันนี้กินไม่ได้ค่ะขาตั้งกล้อง นี่นะคะ ตาของน้องเสียข้างหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนก็ ไม่มีบ้านนะคะ ก็ได้ความได้น้องได้รับความเมตตาจากคุณแม่กิ๊กนะคะมาทำบ้านหลังสีชมพูให้น้องนะคะ ได้อยู่ได้มีร่มเงาเนาะนะคะ ได้มีร่มเงาหลบแดดหลบฝนนะคะ ก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูเมตตาน้องนะคะ ก็นะคะฝาก ฝากน้องด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีช่องนะคะ ฝากน้องด้วยนะคะ แม่น้องควานลูกควานก็พยายาม พยายาม พูดถึงน้องบ่อยๆเนาะนะคะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เข้ามานะคะ ก็พยายามพูดถึงน้องบ่อยๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักให้น้องได้รับความเมตตานะคะ ก็ วันนี้ก็วันที่อันนี้ก็ผลไม้ของวันที่ยี่สิบเจ็ดกับวันที่ยี่สิบแปดนะคะแม่แม่จ๋าแต่วันที่ยี่สิบแปดยังขายไม่หมดเนาะนะคะ แต่มืดแล้วนะคะ ก็มาป้อนน้องก่อนนะคะนี่ ก็เน้นกล้วยให้น้องนะคะ กับแตงกวาอะไรที่เคี้ยวง่ายนะคะเพราะฟันน้องเหลือน้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณพ่อและคุณแม่ทุกท่านเนาะนะคะ ที่มา ป้อนผลไม้ให้น้องได้ทาน นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ